เชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สำนักพระราชวัง เชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัย ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยบทสวดว่า พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ โดยสามารถระลึกและสวดซ้ำได้อย่างต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญได้ทั้งบน Play Store และ App Store
ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สองกรมประชาสัมพันธ์